สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนานิชาวิเศษนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าวิวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิวกรสังดีครับ ชื่อเล่นชื่อบาครับ
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะพาไปดูวิธีการทำเส้น
ก๋วยจั๊บญวนครับ ไปกันเลย อันดับแรกนะคะก็คือก่อไฟก่อนนะครับ จากนั้นนำแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันสำปะหลังเทลงไปแล้วเอาน้ำใส่ จากนั้นเทน้ำมันลงไปในถาดเพื่อไม่ให้แป้งติดกับถาดครับ จากนั้นนำแป้งที่เราทำมาใส่ในถาดครับ จากนั้นนำแป้งมานึ่งนะครับ พอทำเสร็จมันจะหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นนำไก่มาหั่นครับ จากนั้นนำพริกกระเทียมและไก่มาผัดครับ จากนั้นนำกุ้งมาใส่นะครับ จากนั้นใส่ลูกชิ้นแล้วก็ผักลงไปนะครับ จากนั้นนำเส้นที่เราทำนะครับ มาใส่ลงไปครับ จากนั้นใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักไปทั้งหมดเลยนะครับ